งามขนาดเลย ไซส์บิ๊กจ้ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า MADAM HED MUSHROOM พาพ่อแม่พี่น้องลงทะเลเด้อบัดนี้น้ำลงหมู่เจ้าเบิ่งเด้อขอใส่เบิ่งน้ำเด้อพุ่นน่ะเบิ่งน้ำลงเอิดเติดพ่อแม่พี่น้อง อันสิพามาเก็บบักหอยเด้อบัดนี้ หอยอะไรก็เอาหมดสิเหลือเอาหน่วยงามๆใหญ่ๆเนาะจ้ะเนาะหอยหอยแมงภู่แน่หอยคางแน่เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าอันนี้บ่แม่นทะเลแถวบ้านมาดามเด้อ ปีนี้สงสัยหอยแถวบ้านสิบ่ได้กินดอกพี่น้องเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ อ่าน้ำมันบ่สะอาดแถวบ้านแพทย์พ่อแม่พี่น้องไปย่ำได้กับคุณกับมั่วอยู่พ่อแม่พี่น้องจ้าบัดที่นี่มาแถวนี้น้ำมันคอยใสแม่พี่น้องจ้าคันพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ใกล้ทะเลคันสิกินหอยกินของทะเลต้องต้องเบิ่งที่น้ำมันใสสะอาดเด้อจ้ะเด้อมันคอยสิมันมันคอยสิกินแล้วปลอดภัยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าโอเคจ้ะมาเดี๋ยวให้รับชมบรรยากาศแล้วก็เฮามาเหลือเก็บหอยกันเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องลงทะเลแล้วจ้า มองหลายๆก็มีอยู่เด้อจ้ะแต่ว่าหังบ่ได้บ่ได้ไปมันมันมันจบจังหวะมาหมองนี้แล้วก็เลย สิพาพ่อแม่พี่น้องหาเก็บเอาแถวนี้ล่ะเพราะว่าหยังมันก็เหมือนกันนั่นแหละค่ะแล้วนี่ก็ตัวใหญ่มากนี่พ่อแม่พี่น้องป๊าดบักหอยมันแต่ตัวใหญ่ๆบักหอยจูบก็มีเด้อจ้ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องอันนี้ อันนี้เก็บในจากคลิปที่ว่าไปหาเห็ดแล้วก็มาเก็บขนาดทะเลมันหน่วยใหญ่พ่อแม่พี่น้องจ้ะ ก็เลยต้องเอานะคะไป มันที่นี่ บุ้ยหอยจูบนี่คัน คันว่ามาดามบ่ขี้ขานเนาะจ้ะเนาะหลายคักเด้อ บักหอยคางแถวบ้านมาดามค่อยหลายแล้วก็หน่วยใหญ่แต่ว่าปีนี้มัน มันมัน มันบ่โอเคเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ปีนี้ไม่โอเคเนาะ ลมแรงสักหน่อยนะจ๊ะ ลมแรงสักหน่อยนึง อุ้ยหอยจูบหลายอีหลีพ่อแม่พี่น้องจ้ะ หอยจูบเยอะมาก เนี่ยเห็นบ่น้ำใสจิ้งลิงสิมันค่อยเป็นตะกินจ้ะ หอยจูบก็หน่วยใหญ่ไปตะเลือกเก็บ <laughs> มีแต่แนวสิเอาเด้อบัดเอาเอาเอาไปลาบซอยกันเนาะ เอาเบิดนั่นล่ะหอยหยังก็ได้ เอาไปไว้ถ้าลาบกินพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มื้อนี้เก็บหอยรวมเด้อจ้ะเด้อ เอาทุกหอย หอยแมงภู่เนี่ยค่ะเปิดขึ้นมาเนี่ยคือสิหลายแต่ว่าคันเฮาไป เดี๋ยวสิพาไปเอาในโขด ในโขดน่ะมันหลายอยู่แล้วแหละ น้ำเขารองเท้าแล้ว รองเท้า พุ่นน่ะเบิ่งความใสของน้ำติล่ะหมู่เจ้า เฮ้ยรองเท้าเปียกแล้วจ้า โตกับบ่ใหญ่ปานใด ลางโตก็ใหญ่ลางโตก็บ่ใหญ่ <laughs> หอยมันจะหน่วยใหญ่ๆเด้อจ้ะเด้อนี่มันสิแก่แล้วล่ะแบบนี้ หอยคางคือมีแต่หน่วยตาย เมื่อกี้คือจังแนมเบิงคือจัง เป็นตะเลิดอยู่แฮะโอ้ยน้ำเขารองเท้าเย็นเจี๊ยบเลย เอาให้มันเข้าไปนั่นแหละ บ่เป็นหยังดอก แต่แล้ว มันสิอยู่จั่งซี้นะ เอ้ย เต็มเต็ม เต็มเต็มน้ำเข้าเต็มเต็มเลยจ้ะ บ่เป็นหยังดอกโอ้ที่หลายอยู่เด้อพี่น้องจ๋า หอยคางนี่ เป็นแล้วแต่หม่องนะจ๊ะเนาะ หนวกหูเสียงลมแน่เด้อพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เออลมก็สิพัดกับแป้งมาดามไปแล้วจ้า น้ำใสใสเห็นบ่ มันต้องน้ำใสๆอย่างนี้แหละมันถึงจะปลอดภัย ในการกินเนาะ ได้บ่บ่หน่วยตาย หอยอีหยังคือสีงามแท้ โอ้ยหอยแมงภู่ยักษ์พี่น้องเอ้ย บ่เอาดอกมันเฒ่าเด้อหน่วยใหญ่ๆสิเฒ่าเด้อ เจ้า โอ้ย มา เก็บเอาหอยจูบ <laughs> เก็บเอา เอาหมดเลยนี่ บ้าหอยแมงภู่มันนั่นคือจังส่ง มันต้องย่างเลยไปอีกหน่อยนึงมั้ง หลายอยู่จ้ะ หน่วยหนึ่งนอนอ้าปากอยู่พี่น้องนี่ <laughs> หน่วยใหญ่เติบ อืมบ่ กองอยู่นี่ อ้าวถัง ถังก็จ้องจะลอยหนีแต่มาดามเด้อจ้ะเด้อ สงสัยต้องเอาน้ำใส่แล้วแหละถัง น้ำใส่ให้แล้วหนักหน่อยนึง หน่วยตาย จักแม่นน้ำขึ้นให้น้ำลงพี่น้องย่างไปย่างไปคือกันกระน้ำมันคือหลายขึ้นเรื่อยๆ <laughs> ก็สิได้พาเก็บ มองที่มันหลายๆคือสิบ่ได้ลงไปเอาล่ะเก็บมานำมื้อนี้ล่ะนี่เก็บเอาแต่พอกินก่อนเนาะมื้อนี้เนาะ แต่ว่านำมื้อนี้ก็หน่วยใหญ่ๆเด้อนี่ หอยหน่วยบักใหญ่หนึ่ง หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่คือกันนี่ เจ้าเบิ่งเนี่ย มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ตายก็มี มีแต่หน่วยพี่ๆโคโลเคเลอยู่ ว่าแม่นน้ำลงน้ำกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ยมาดามเจ้า <laughs> น้ำกำลังขึ้นเพิ่นว่าน้ำลงเพิ่นว่า เก็บได้คือเก่าเก็บริมๆนี่หน่วยมันหน่วยน้อยโพดไอ้หอยคาง ต้องหอยหน่วยใหญ่ๆจั่งซี้เห็นบ่ อ้วนๆใหญ่ๆ โอ้บ่แม่นเปลือกมัน กำลังว่าหน่วยใหญ่ๆจั่งซี้ หน่วยบักเป้งเลยพี่น้องเห็นบ่ เอ้ย เอ้าเก็บหอยตายก็มีเด้อ พี่น้อง มาดามจัดเต็ม จัดหอยบักหอยตาย เดี๋ยวสิลาบกินแซ่บๆ ลาบหอยรวม ปูตายพี่น้อง น่าสงสาร มีแต่หน่วยใหญ่ๆเด้อ หอย แต่หน่วยใหญ่ๆอ้วนๆ หน่วยน้อยๆก็อ้วนอยู่เด้ออย่าว่าบ่อ้วน หน่วยนี่โอ้ย อ้วนมาก โอ้ยมีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง สวยมาก แล้วเฒ่าแล้วก็ตายไปเองเบิดวาระแล้วก็ตาย เอาหอยนะไอ้จุบน้ำ หน่วยนี่นะแต่ว่ามันอันนี้เด้อพี่น้องเด้อมันตาย <laughs> หน่วยใหญ่ใหญ่ ลมก็แห้ง เออถ้าสวนลมจั่งซี้ก็บ่แห้งปานใด ก็ถือว่าไคอยู่ เอาจักหน่อยก็พอแล้วล่ะจ้ะหุ่นน่ะอุ้ยน้ำแตก แล้วสดคักหลาย แล้วหน่วยใหญ่คักหลาย ใครเคยกินน้ำจิ้มซีฟู้ดเบื่อแล้วเอาไปลาบดูเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บขนาดเด้อ ลองดูนะคะ ลาบคือลาบเนื้อลาบหมูนี่ละ พุ่นน่ะอุ้ยหน่วยใหญ่ แล้วจะ ลองแล้วจะติดใจนะจ๊ะเนาะมันสิว่าโอ้มันแซ่บตัวละมาดามหงสิเฮ็ดกินดนแล้ว แซ่บอีหลีจ้ะ เอาหม้องนี้จักหน่อยหลายเติบอยู่แถวนี้ เอ้ยงาม หอยหน่วยงามงามเด้อจ้ะมันอ้วนมันเกลี้ยงดีไหม หอยหน่วยเกลี้ยงเกลี้ยง หอยเกลี้ยงดีมากเลยจ้ะ สะอาดดี เพราะว่าน้ำเขาอยู่ในน้ำที่สะอาดเขาก็เลยสะอาดนะจ๊ะเนาะ เนี่ย มันโตเกลี้ยงโตอ้วนแบบดีค่ะจ้ะ หน่วยนี้เป็นหรือมันตายนี่ถ้า หน่วยตายตัวไหนให้เป็น โอ้ยตาย เนี่ย เห็นว่าจังสีนี่สะอาดเห็นได้นี่เกลี้ยงดีค่ะพี่น้อง โตเกลี้ยงคุณลุ่นดีไหม อ้าว ตาย อืมอีปูหน่อย ปูหน่อยแลนต้องนึงต้องนึง ลงทะเลยามใดหายยามนั้น น้ำมูกไหลพี่น้องลมมันพัด หน่อยเกี่ยงดีตัวนั้น นี่หมู่เจ้าเบิ่งงามบ่ หน่วยงามกระดอกกระเดี่ยเด้อนี่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆเห็นบ่เนี่ย มีแต่ตัวแบบใหญ่ๆเนี่ย หน่วยใหญ่งามขนาดเลย ไซส์บิ๊กจ้ะ ตัวเกี่ยงคุณลุ้น ตัวตายก็มี เห็นบ่ งาม หอยงามมากหอยสวย โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องมาดามพ่อกินละเด้อ เอาแค่พอกินนะจ๊ะ บ่เอาไปหลาย แค่พอดีกิน อยากยามใดก็ รอจังหวะน้ำลงก็มาเก็บเนาะจ้ะเนาะ ทะเลก็สะอาดสะอ้านนี่ เวลาจะเก็บหอยกินต้องมาเก็บน้ำใสๆอย่างนี้เนาะนี่ โอเคจ้าเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนี่มาดามกับหมานอยู่นี่เก็บไปเก็บมาเห็นบ่ <laughs> เต็มกระแปงเล่า บ่ได้เต็มดอกจ้ะได้พอกินนั่นแหละมาดามก็เว้าไปเต็มกระแปงสั่น ความเคยชินเต็มเต็มเต็มมันบ่เต็มเด้อจ้ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้ารักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้าบ๊ายบายเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะพุ่นน่ะ ทะเลสุดยอด